ดูเหมือนตัวใหญ่นะ แล้วเดี๋ยวต้องมีถุงเท้าขึ้นนิดนึง ไม่ชอบใส่ ทุกคนทุกคนค่ะทุกคน
พี่สุภชัยไปทานข้าวหรือยัง
ชัว มาทักทายกันเข้ามาค่ะ มาแล้วพี่สุรชัย
สุปชัยเห็นไหม
พี่สุภชัยเนี่ย ยุคเก้าพี่ต้องมีโทรศัพท์เพิ่มแล้วนะ
อ้าว
ห้าเครื่องไม่พอแล้วอ่ะ
ไม่พอ
เดี๋ยวเราจะรอฟัง
ต้องชิงความเป็นเลิศก่อน แต่วันนี้เรา
นี่ ที่จะให้ดูวันนี้อย่างหาเธอเคยเจอว่าไม่รู้ว่าแบบ เป็นคอนเทนต์ จอม
อืม
<coughs> ไม่รู้ว่าเป็นคอนเทนต์ หรือว่า Siri มีเวอร์ชั่นนี้จริงอันนี้ไปเจอมา จาก TikTok เลยนะ
ฝนตกถนนลื่นโปรดขับรถระมัดระวัง
รอเริ่มฟรี
กรุณาใช้เกียร์ต่ำ
อีกแล้ว เข้าสิบอมั่นใจละ จากซองละหนึ่งละเลนเนี่ย
ต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเอง
อืม
เอาสิเลยจริงๆคุณ
เขาใช้สำเนียงพูดกันอย่างนี้
เชื่อมั่นในโตมึงเปิดการนำทางกูมาเฮ็ดหยัง
คุณ
อ๋อ
ถ้าบ่ฮู้กะอยู่ซื่อซื่ออย่าปาก ว่าแต่ตอนนี้เฮามาฮอดไสแล้วนะ
เอ้ย
มึงกะชวนกูคุยเนาะกูกะหลงตั่ว
เดี๋ยวนี้สิริจะเก่งเกินไปแล้ว ต่อปากต่อคำ
กรุณาอัปเดต
ให้หนูที่บอกว่าเอ้ยมันเป็นคอนเทนต์หรือว่า Siri พูดจริงอ่ะ
อาจจะมีอาจจะเป็นได้
เออ
แต่เสลี่ยพูดแน่แต่คราวนี้ มันก็มีบางช่วงบางตอน
แต่สิริมันสามารถเดี๋ยวนี้มันอัปเกรดเป็นพูดภาษาอีสานตามเขาได้หมดแล้วเหรอ
ใช่ไหม
เออ
คุณลองพูดตรงนี้ลองเทสโทรศัพท์คุณดูดิ
พอดีโทรศัพท์หนูบอกแล้วไงว่ามันเป็นภาษาอังกฤษ
เออ
อ๋อคุณก็เพิ่มเวอร์ชันให้เขา
เพราะว่าต้องเพิ่ม
ยังไม่ได้ยังไม่ได้
ไม่ได้มันเขาจะเลือกอันนึงที่เป็นคำสั่งเพราะว่าถ้าเกิด ถ้าเลือกภาษาที่เฮ้าที่สั่งแมนบอ
แมน
ในฟังก์ชันอื่นๆมันก็สิบอ
ฟังผู้เรื่อง
เมือง
อ๋อโอเค
อืม
เป็นอย่างนี้ มาถึงเรื่องเมื่อวานแป๊บนึงเรื่องเมื่อวานที่บอกว่าพี่จะโต ดุผี
ดูพี่
อ่า
ที่ลากเก้าอี้ใช่ไหมแล้วที่คุณแตงบอกว่าอยากเห็นรูปว่าตอนเวลาลิฟต์เปิดอะ ลิฟต์เปิดแล้ว
เห็นรูปตัวเองในกระจก
อืม
มันมีโต๊ะต้อนรับอะยังไงเนี่ยมันเป็นแบบเนี้ยลุงพอมันเปิดมาแล้วแบบกระจกมัน
หน้าเราอยู่ในกระจกพอดีเลยใช่ไหมแล้ว
เออ
ถูกไงเขาตั้ง
เขาตั้งเลงพอดีนะ
เนี่ยอย่างเงี้ย เอาเหมือนไหมเหมือนอะไร
เหมือนแบบให้โต๊ะกระจกเครื่องแป้งให้ส่องก่อนขึ้นหรือลงลิฟต์ เช็คเช็คความเรียบร้อย
เพราะว่าตอนลงลิฟต์มันไม่ต้องส่องไม่ต้องส่องเพราะว่าหันหลังให้อยู่แต่เปิดออกมาเนี่ย
<laughs>
ปะ
ตกใจ
ส่องดูสิ
ปะ ปะเลยนี่ปะปะ
เออ ส่องดูสิเออ อ่า
คือถ้าเกิดตอนมองไปเนี่ย
เปิดออกมาเจอผู้หญิงงี้
แต่งหน้าดีก็โอเคแล้วแต่ที่ไม่ได้แต่งหน้าไปวันนั้น
ตก เออ
อ่า
จะตกใจตัวเอง
อืม
นะ
อ่า
แล้วว่าใครเนี่ย
แต่กระจกเขาแบบ
กระจกวิเศษ
แอนทิคจริงๆ
อ่าฮะ
เก่าดี
ก็เป็นเรื่องอย่างที่บอกถ้าในทางฮวงจุ้ยอ่ะเราก็ไม่เอามาตกแต่งบ้านเท่านั้นเองแต่นี้ก็เป็นโรงแรม
ครับใช่ใช่ใช่
เราก็คือปล่อยเขา
ปล่อยผ่านไป
แล้วก็ใช่เรื่องความเชื่อเนี่ยวันนี้เอามาพูดให้ฟัง
ครับ
อีกสักหนึ่งเรื่องวันก่อนก็ไปเจอว่าเช้า7 โมงเช้าวันอังคารอะไรอย่างเงี้ย
วันนี้ไป
เอาวันอังคารพอดีเลย
เอาวันนี้ไป
ก็ มีคน
อันนั้นแปดไม่ใช่เพลงอ่ะ
เอาเหรอ
เออ8 โมงนะ <laughs> ดี
ร้องเองร้องเองจะเวลาไหนก็ได้ป่ะ
มีใครเพลินบ้างเนี่ย โอเคโอเคโอเค
เออร้องเองเวลาไหนก็ได้
จริงๆว่าจะเป็นวันพุธแล้วนะ
ก็ มีคนบอกว่าอุ๊ย เห็นร่องรอยของพญานาค
อ่า
อ่ะให้ดู เหมือนคล้ายๆอย่างนี้เขาบอกโอ้พญานาคมา เนี่ย
โอ้
อ่ะดูไปก่อน
โอ้โห
ที่เขาบอกโอ้ พญานาคเลื้อยผ่านอ่ะให้ดูเนี่ยเป็นแบบนี้
ครับ
เอาไงเรา
อืม ยังไง
ไง ไอเราก็เชื่อนะจริงไหม
ครับ อืม
ลุงมันคล้ายมากจริงๆนะอ่ะดูสิ
รถ รถน้ำมันผ่านแล้วน้ำมันหยดเป็นทางหรือเปล่า
นี่อ่ะให้ดูก่อน
เราต้องตั้งสมมติฐานก่อน
เขาก็ว่าอย่างนั้น
เออ
ปรากฏว่า เราไปเจออันนี้เหมือนกัน อยู่ตรงหน้าบ้านภูเขา
ครับ
เป็นรอยแบบนี้
อืม
ก็คือ
อ๋อนี่ที่บ้านภูเขาเหรอครับ
ใช่แต่ว่าภาพเหตุการณ์อื่นน่ะที่เขาสันนิษฐาน
อ๋อ คือคือ คือรอยนี้เลี้ยวเข้าไปที่ถ้ำมุจลินหรือเปล่า ไม่ไม่ก็อันนี้ถามจริงๆเพราะแบบว่าท่านกลับถ้ำตัวเอง
ดูลึกๆเข้าไปดิ
เออโว้ย
เอ้ยเป็นไงเราเป็นไงเรา
ถ้า
เนี่ย
ถ้าเห็นเป็นคดเคี้ยวเงี้ยรถน้ำคงไม่แบบคดเคี้ยวอย่างนี้นะผมว่านะ
อ่ะมาฟังเฉลย
อ้าว
มันก็คือมีฝนตกพรำๆแล้วปรากฏว่ามันมีร่องตามถนน
อ๋อ
อยู่นิดนึงลองดูดีๆความลึกความเซาะแล้วน้ำอ่ะเหมือนอย่างที่เราบอกมันก็จะไปตามร่องใช่ทีนี้พอเวลาที่ปริมาณจำนวนน้ำมันไปอยู่ตรงไหนมันก็ยังเปียกอยู่แต่ส่วนอื่นคือมันแห้งไงคุณเพราะว่า7
อืม อ๋อ ไปตามร่องนี้ ครับ
โมงเช้าวันนะคะคือความร้อนพระอาทิตย์เริ่มขึ้นแล้ว
ครับ
อันนี้นะ พอ10 โมงเช้าวันอังคารหายหมด เพราะระเหิดระเหยไปหมดแล้วอ่ะเชื่อยังเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วบางทีสิ่งที่คุณเห็นอยู่นั่นน่ะคือร่องน้ำน้อยๆนะจ๊ะ
อืม อืม
นี่ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
เวลาทำถนนก็
ให้มันตรงๆอ่ะ
ให้เรียบๆ
เฮ้ย
ทำถนนให้ผิวถนนมันเรียบ
ปู ยางมาตรงยางมาตอยให้มันดี
คือเราต้อง
ๆใส่ใจทำถนนหน่อย
เช็คนิดนึงใช่ไหมเออเราก็ต้องมีนิดนึง
เพราะว่าบางทีอ่ะ
สงสัยนิดนึง
ส่วนใหญ่น้ำร่องน้ำหรืออะไรที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็เกิดจากพื้นฝุ่นพื้นปูพื้นดินอ่ะ
ครับ
ที่ยังเห็นอยู่
ครับ
เพราะฉะนั้นคืออย่างที่บอกว่าให้ทุกคนพิจารณาหาเหตุและผล ตามความจริงก่อน
อืม
จริงๆแล้วเรื่องผีลากเก้าอี้เนี่ย พี่ยังไม่ได้กล้าเฉลย เดี๋ยวเฉลยให้สองคนฟังที่หลัง ว่ามันคืออะไร
อ่า
ข้ามไปก่อนหรือใครอยากรู้ติดต่อมาส่วนตัวมันคืออะไรคะคุณตาโต
อ่าฮะ
ไม่ใช่ขาไม่ใช่ขาหนูด้วย
<laughs> เออ
เดี๋ยวรู้แล้วจะฮือฮาเพราะว่านี้มันเป็นเรื่องบอกนิดนึงแนว18บวก
อ่า
ลุงรู้แล้วประมาณนี้เข้าเรื่องฮวงจุ้ยกันต่อเลยดีกว่ามาถึง
อ่ะทีนี้เมื่อกี้เราผ่านเรื่องสาระไปแล้ว
จาก
ครับ
นะ
อันนี้สาระใช่ไหม
อ่ะเมื่อกี้
สาระไง
สาระ
อ่ะเมื่อกี้สาระนะ
สาระแล้ว
แล้วจะมีสาระกว่า
อ่านี่สาระกว่า
สาระกว่า
อันนี้เป็นบ้านของ
มันมีคนตบมือด้วยอ่ะ
มีคนปรบมือไหนไหนทักก่อนมีคุณเอ๋มีเกียรติศักดิ์สุภชัยพิพัฒน์ คุณศรีออนจัสมิน
เคลลี่พี่เคลลี่
เพนพรพันธ์เคลลี่มาแล้วพี่ชแลม
พี่เคลลี่มา
คุณเอกสิทธิ์ผมหายไปไหนแล้ว
คุณประภาส
อยู่
ซ่อมรถอยู่
ซ่อมรถอยู่
คุณเอกสิทธิ์
คุณธนิยาเอามาถึงเรื่องนี้ที่เราไปเจอบ้านลูกศิษย์รายหนึ่งที่สปป.ลาว
ครับ
ทีเนี้ย
อืม
คือหลังบ้าน เขา จะบอกว่าเป็นรั้ว ร่วม
ครับ
เป็นรั้วร่วมกับ หลังวัด
อ่า
นั่นหมายความว่าติดป่าช้าละอะ
ใช้ ใช้กำแพงเดียวกับวัด
จ้ะ
โอเค
ในทางฮวงจุ้ย มีผล ต่อบ้านพักอาศัยเรา
อย่างไร
อย่างไร อ่ะ ตาโตเชื่อ ว่าหลายๆคน ต้องมีเหตุการณ์นี้เพราะว่าจริงๆแล้วบ้านเราอะเมืองไทยอะนะก็มีวัดอยู่ในทุกชุมชนนั่นแหละ
ครับ
วันเวลาผ่านไปหรืออะไรไปมีหมู่บ้านขึ้นมามีการสร้างบ้านมีอะไรอย่างเงี้ยมันต้องใช้ขอบเขตขันธสีมาอะไรก็แล้วแต่ที่มันจะต้องติดกับวัดแบบนี้ไม่ว่าจะหลังบ้านข้างบ้าน
อืม
หรือต่อให้หน้าบ้านแต่อันนี้คือหลังบ้าน ผลที่เกิดขึ้นกับเรา
จะเป็นยังไง
ที่ยังมีบ้าน แบบเนี้ย เอาซิ ให้ดู
อ้าวพี่นัท
ที่หลังบ้านเรานะ
ต้องเข้าใจความหมายก่อนว่า หลังบ้านเนี่ย โดยปกติมีภาวะความเป็นหยิน
ครับ
หน้าบ้านมีภาวะความเป็นหยาง
อืม
อือฮึ
นะฮะ และโดยปกติ วัดเนี่ย เป็นสิ่งที่เรียกว่าถ้า วัด อย่างเงี้ยพื้นที่วัดเนี่ย
อืม
ถ้าอยู่โซนด้านหลังของบ้านเนี่ย ก็เรียกว่ามันหนุนบ้านได้
อืม
โอ
แต่
้
ไม่ใช่ว่าอยู่ติดวัด
ยังไงนะ
ก็หมายถึงว่าถ้าเกิด
อ๋ออ๋อโอเค
พื้นที่บ้านคุณเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
แล้ว มองไกลออกไปด้านหลังอ่ะมีวัดเห็น
จ้า จ้า
อันนี้ก็เรียกว่า
อ่า
วัดเป็นแบ็ค
วัดเป็นแบ็ค
อืม
คือต้องไกลไกลมีระยะหน่อยใช่ไหมโอเค
ก็ มีระยะนิดนึง ก็จะถือว่ายังเป็นมงคลอยู่
แต่ที่พี่นัทบอกก็คือ
ดีกว่าวัดที่ประจันอยู่หน้าบ้านเรา
อ่
โอเค
นึกออกไหม
า
โอเค
ถ้าเราพูดถึงว่ามีวัดเนี่ย
อ่า
อืม
เทียบระหว่างว่า
ด้านหน้าด้านหลัง
มีวัดอยู่ด้านหน้าบ้านเรากับอยู่หลังบ้านเราเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อยู่หลังบ้านเนี่ยดีกว่าอยู่หน้าบ้านเรา
อ๋อมันอยู่ที่ location ด้วยนะเนี่ยอ่าอ่า
อันนี้ก่อนแต่อันนี้ถ้าเกิดว่า
อืมอืม
อันนี้เนี่ยติดวัดใช่ไหม กำแพงเดียวกัน
ใช้กำแพงเดียวกันเลยนี่ตกลงกำแพงวัดนะเนี่ย
อ่า อ่า
เพราะว่ามีเขาเรียกอะไร สีมาอะไรเนี่ย จากอะไรตามศาสนา
ครับธรรมจักรใช่ไหม
เออเออนั่นแหละอ่ะ
กงล้อธรรมจักร
คือ แต่ในภาพนี้ที่เรายกตัวอย่างเนี่ยหมายความว่า กำแพงวัด คือกำแพงหลังบ้านเรา
อืม
ถูกต้องไหม
ใช่
ใช่สิใช่ใช่ใช่
เช่นเนี้ย
ก็คือผมว่านะจริงๆแล้ววัดอะไม่มีกำแพง แต่เราอะไปทำกำแพงเองใช่ไหมแล้วก็วัดก็เลยใช้เหมือนมีกำแพงแล้วอันนี้ฉันก็เอาของมาแปะแปะได้เลย
คืออาจจะเป็นที่กำแพงวัดก่อนโดยที่มีอันนี้
อ่า
อันเนี้ย
แล้วเท่าที่เห็นเมื่อกี้เห็นไหมก็คือเจ้าบ้านไปทำ
ไปทำรั้ว
เพิ่ม
รั้ว
เพิ่มต่างหาก
เออทำรั้ว
แต่ไม่ได้เว้นแกปไว้
ไม่ได้เว้น
ไม่อะ
ไปแปะเลยเออ
คือไม่เข้าใจ
เออเอออยู่ฟากฉันนี่เพราะฉะนั้นฉันทำ
เออเขาก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรคือเขาไม่
คือผมเข้าใจว่าวัดมีอยู่เดิมแล้วแหละ
อ๋อโอเค
ทั้งแนวกำแพงวัดอะไรเงี้ยแล้วก็ภายหลัง คนมาสร้างบ้าน
ครับ
สร้างอาคารตึกแถว
ใช่
แล้วก็มีพื้นที่ด้านหลังเนี่ยแบบปล่อยโล่งไว้คราวนี้เจ้าบ้านก็เลยคิดว่าอ่ะ
อืม
พื้นที่มันโล่งอยู่
อืม
ก็ทำหลังคาคลุม
ค่ะ
ไปถึงวัดเลยถึงขอบกำแพงวัด
ไปถึงวัดแล้วก็สร้าง เพื่อป้องกันขโมยก็ใส่เหล็กดัดเข้าไปด้วย
ครับ
อืม
เช่นนี้เนี่ย ไม่โอเค
อ่ะ
เพราะว่า
เพราะว่า เป็นผนังร่วมวัด
อ๋อ
อืม
นึกออกไหมคือถ้าเกิดคุณเป็นผนังร่วมแบบเหมือนบ้านทั่วๆไปเหมือนตามหมู่บ้านคุณนึกออกไหม
ใช่
อืม
มันเป็นลักษณะบ้านก็บ้านเหมือนกัน พลังมันก็จะแบบ ลักษณะที่ว่า ใกล้เคียงกันเนี่ย
อืม
แต่พอคุณบอกว่าเป็นวัด กับบ้านเนี่ยมันพลังมันคนละอย่างกันละ
อ่า
แหงอยู่แล้วหยินสุดๆอืม
นะพลังมันคนละอย่างละ แล้วคุณคิดดูว่าถ้าเกิดอย่างที่คุณตาโตบอกว่าถ้าโซนที่ หลังบ้านคุณนี่ไปอิงอย่างเช่นที่คุณตาโตบอกว่าอาจจะเป็นบริเวณที่เขามี
ช้าป่าช้านะเอาว่าง่ายๆที่เขาเอาไว้เก็บ
อะไรเงี้ยนะ อันเนี้ย
ก็
มันจะเป็นพลังหยินที่สูงมาก
ครับ
แล้วมันจะให้เกิดเหตุที่เรียกว่า ไม่ค่อยอยากให้ปรากฏแต่มันก็ปรากฏให้เห็นบ่อยๆได้โดยง่าย
เรื่องปรากฏการณ์ธรรมชาติ
อ่
ใช่
อ่า
านี่แหละ
นะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เนี่ย
สิ่งเร้นลับ
มันเป็นสิ่งที่เรียกว่ามันจะทอนดวงชะตาพอสมควร
อืม
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าคนเป็นหยาง
อ่า
มีชีวิต
อืม
แต่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยพื้นที่เราไม่รู้นะว่าพื้นที่ที่ด้านหลังนี่มันกว้างใหญ่แค่ไหนนึกออกไหม
ครับ
มันก็เหมือนกับจะโดนดูดไปอ่ะ
เออ
คุณจะโดนดูดพลังไปอ่ะนึกออกไหมคุณก็สูญเสียความเป็นหยางในตัวตนเนี่ยเยอะ
อืม ค่ะ
อันนี้คือเราก็ต้องระมัดระวังและต้องรู้จักเลือก หาพื้นที่ในการสร้างบ้านที่ดีว่าในทางฮวงจุ้ยเราไม่ต้องการให้เรามาสร้างบ้านแบบติดวัดขนาดเนี้ยมันอันตรายแค่คุณสร้างบ้านแบบอยู่ประจันวัดนี้ก็อันตราย พอสมควรแล้วนะ เพราะฉะนั้นอย่าพยายามไปสร้างบ้านว่ามีที่ว่าง เป็นที่มรดก
อืม
โหใหญ่โตมโหฬารแล้วอยากสร้างบ้านก็ไปสร้างบ้านซะสวยหรูเป็นบ้านฮวงจุ้ยติดวัดอย่างเงี้ยไม่ได้เลย นะอย่าไปคิดทำเพราะว่า
อืม
ผลเสีย มากกว่าผลดี
ทีนี้ปัญหาตรงนี้คือไม่ได้สร้างค่ะมันอยู่อย่างนี้มาแล้วเพิ่งจะมาเรียนฮวงจุ้ยนี่แหละ
ใช่
ครับ
ปรากฏว่าไอ้ยาอยู่อย่างนี้มาตั้งแต่เกิดแล้ว หรืออ้าวไม่ได้รู้สึกอะไรแต่พอมาพูดถึงวันนี้เอาตายจริงบ้านฉันติดอย่างนี้ล่ะทีนี้ทำไงปกติอ่ะเราก็บอกว่าได้เวลาแล้วล่ะที่จะอพยพ
จิตตก ใช่
ที่จะอพยพย้ายเพราะว่าบางทีเราสู้ไม่ได้เรา
ใช่
ครับ
ต้องหนี
ต้องหนี
เออ แต่ว่า
คืออย่าไปฝืนเนี่ย
อืม
คือเนื่องจากสภาพอย่างที่บอกเนี่ยว่า จริงๆประวัติของวัดนี้เราก็ไม่รู้หรอกว่า มีมานับกี่สิบปีหรือเป็นร้อยปีหรือเปล่าเราก็ไม่ทราบนึกออกไหม
ค่ะ
อ่าฮะ
แล้วจำนวนนะที่มีทำพิธีอยู่ในวัดอะไรอย่างเงี้ยหรือพื้นที่นั้นเนี่ย
อืม
มีมากแค่ไหนเราก็ไม่เคยทราบนึกออกไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นพื้นที่หยินแบบหยินจัดมาก
อืม
เพราะเราอย่าเอาตัวเองไปเสี่ยงเพื่อแบบอย่างที่ผมบอกว่าโดนดูดพลังไงนึกออกไหม
ค่ะ
เราโดนดูดพลังไปตลอดเวลาอย่างเงี้ยคือแทนที่จะเจริญรุ่งเรืองมีสุขภาพดีมีความเจริญรุ่งเรืองเนี่ย มันก็จะกลายเป็นว่า ทำอะไรก็เหมือนกับจะเหนื่อยๆ
อืม
คิดไม่ออกแล้วสุขภาพมันจะทรุดไปเรื่อยๆโดยไม่รู้สาเหตุ
ครับ
นึกออกไหม สุขภาพส่วนใหญ่คนที่อยู่ใกล้บริเวณนี้มักจะมีสุขภาพที่ไม่ค่อยดี
ใช่
ครับ
ก็อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งซึ่งจริงๆแล้วพอเชิญท่านอาจารย์ไปท่านอาจารย์จะมีการแก้ไข ให้ก่อนเบื้องต้น ด้วยต้องบอกว่าเป็นวิชาอาถรรพ์ ที่จะสามารถนำพลังตรงนี้มาช่วยเสริมหนุนก่อนนี่คือบ้านน้อง
อืม
ที่เขาอยู่ทุกวันนี้ทีนี้ก็อยู่ที่ว่าอาชีพด้วยดวงชะตาด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่างที่จะต้องประกอบกันฟ้าดินมนุษย์อย่างที่บอกเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าพอเห็นแบบนี้เสร็จ
ครับ
ถ้าไม่มั่นใจคุณรู้ไว้ก่อนละวันนี้ลุงบอกไปแล้วว่ามันมีข้อเสียหายแบบนี้แต่ถ้าไม่มั่นใจหรือว่ายังไงเนี่ยเชิญท่านอาจารย์ตร
ครับ ไปตรวจดู
อืม
วจดูก่อนเผื่อบางทีคุณอาจจะอยู่ได้ก็ได้
ใช่
ประมาณนี้แต่
อาจจะเป็นข้อพิเศษ
ใช่ค่ะแต่อันนี้ให้รู้หลักพื้นฐานทั่วไปนะเพราะว่าทุกคนเนี่ยไม่สามารถอยู่ได้
อืม ใช่
อย่างบ้านนี้เขาหรอก มาทักทายคุณยานเศรษฐ์ มีอ้าวมาแล้วเอกสิทธิ์ระยับศรี
เห็นไหม
พี่ประสิทธิ์ก็มาพรทิวาบอกโอ้ใช้กำแพงวัดเดียวกันเลยเหรอคะ
ดูพอดู
นี่เคลลี่บอกว่าน่าสงสารมากเลยบ้านที่ติดวัดขนาดไม่ติดยังแย่เลยจริงมันส่งผล แต่ดีไม่ดีวันดีคืนดีคุณชอบคุณก็จะเป็นโรคอะไรนะ
ขนาดเออ
หลอนน่ะแล้วก็แบบว่าเจ็บ
เออเออ
เจ็บป่วยแบบไม่รู้สาเหตุใช่มันจะโดนดูดพลังไป
ป่วยเพราะว่าโดนพลัง โดนพลัง
คือความกระจับกระเฉงมันจะหายไปนึกออกไหม
ใช่
จริงๆอย่างเงี้ยเรียกหยินมัน
ถูก
มัน
ครอบ
อาจารย์เขาเรียกอะไรนะ
หยินมันครอบ
เราโดนดูดพลังชีวิตของเราเอง
ใช่พลังชีวิต
ใช่ใช่ใช่
มันถ่ายเทไปให้อีกฝั่งหนึ่ง
จะทอนไป
อืมน่ะ
ทำให้เรารู้สึกแบบ
เหนื่อย
อ่อนเพลีย
เหนื่อยตลอดเวลา
เออ
ค่ะงั้นก็
ไม่กระปรี้กระเปร่า
งั้นก็รู้ไว้ใช่ว่า ใส่บาตรแบกหามแล้วกันเนาะ
ครับ
มาทีนี้วันนี้สาระ อีกขั้นหนึ่ง
อ่า
ที่ลุงจะเอามา
วันนี้พี่นัทจะมา
จ้ะ
พูดเรื่องอะไรครับ
วันนี้ย้อนกลับมาเรื่องของเคล็ดราศี
อ่า
ทุกคนย้อนกลับไปดูนะเรามี 12 ราศีแล้วมี3 ประสานมี3สอดคล้องมีบารมีมีอุปถัมภ์แล้ว
เอางงง ตามมางง วันก่อน เออ งง อ่า
วันนี้มาย้อนก่อนว่า เคล็ด สามสอดคล้อง
ไม่หรอกวันอื่นที่ไม่ได้พูดไม่ได้เอาแฟ้มมาแน่
พอไม่ใช่ข้ามๆไป
เอาข้ามๆไปมา
ก็ ทวนนิดนึง
จ้ะ
หนูมังกรลิง ก็เป็นหนึ่งชุด ราศีสามสอดคล้อง
ครับ
ค่ะ
แล้วก็วัวงูไก่
งงูไก่
ก็อีกชุดหนึ่ง
อ่ะชุดที่สองแล้ว
ชุดที่สองเสือม้าหมา
ชุดที่สาม
เป็นชุดที่สาม
จ้ะ
กระต่ายแพะหมู
ชุดที่สี่
ชุดที่สี่อันนี้คุณจำไว้เลยนะใช้ตลอดชีวิต
ถามสอดคล้องเลยจำง่ายจำไว้
คือ เราจำสายสะคล้องไว้ก่อน
หนูมังกรลิง
มัน
จ้า
วัวงูไก่เสือม้าหมา
ค่ะ จ้า
กระต่ายแพะหมูคือคุณไม่ต้องไปจำกลุ่มอื่น
ไหลแพ้หมู อืมอืม
คุณจำกลุ่มตัวเองก่อน
จำกลุ่มตัวเองก่อน
จำกลุ่มตัวเองให้ได้ก่อน
อืม
วันนี้จะมาบอกถึงทิศทางเขาเรียกว่าทิศทางดอกท้อ
อ่า
แปลว่าอะไร
ให้ทราบให้คุณแตงอธิบายดอกท้อคุณแตงก็มีประสบการณ์เรื่องดอกท้อ
อ่า จริงๆแล้ว คือลูกศิษย์เราอะรู้อยู่แล้วได้ยินคำนี้บ่อยมากแต่ว่าไอ้ส่งผลไม่ส่งผล
ไม่
ยังไง
อะไรยังไงเนี่ย
เดี๋ยวให้คุณแตงอธิบายเรื่องดอกท้อ
ดอกท้อดีดอกท้อเสียเนี่ย
คุณแตงอธิบายเพิ่มหน่อย
อ่า
ดอกท้อเหรอ
เออ
ดอกท้อเป็นทิศเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์
อืม
นะครับในบ้านเรามันจะมีทิศดอกท้ออยู่สี่ทิศหลักก็คือทิศหลักก็แหละเหนือใต้ออกตกที่สอง
อือฮึ
ครับ
นะครับ ทีนี้โดยปกติแล้วเนี่ยถึงบอกอาจารย์ถึงพยายามย้ำว่าบ้านห้ามแหว่ง ห้ามเว้าห้ามเป็นห้องน้ำ
อืม
ในทิศหลักนี้เพื่อที่ดอกท้อจะได้ไม่เสียเลย
อืม ครับ
นะครับทีเนี้ย ดอกท้อของแต่ละบุคคลเนี่ยขึ้นอยู่กับ ราศีที่พี่นัทบอกเมื่อกี้
ราศี
ค่ะ
ดังนั้น ราศีไหน จะลงดอกท้อไหนเดี๋ยวฟังพี่นัท
อืม
เอากลุ่มที่หนึ่งนะฮะ
กลุ่มที่หนึ่งอย่างที่บอก
หนูมังกรลิง
อือฮึ
ทิศดอกท้อคือตะวันตก
ระวังไว้ให้ดีนะตะวันตกห้ามเป็นห้องน้ำ
W2
เออห้ามเป็นห้องเหม็นอะไรที่มันเสียหายน้ำเน่า
ใช่
หรือแหว่งหายไป
เอออ่ะ
กลุ่มที่สอง วัวงูไก่
จ้ะ
กลุ่มที่สองนี่ทิศดอกท้อคือทิศใต้
อืม
อืม
นะครับกลุ่มที่สาม
ค่ะ
เสือม้าหมา
อือฮึ
ทิศดอกท้อคือตะวันออก
ค่ะ
กลุ่มที่สี่กระต่ายแพะหมู ทิศดอกท้อ
คือทิศ เหนือ
คือทิศเหนือ
อืม
อืม
วันนี้ความเสียหายจากการที่ว่า ทิศดอกท้อหาย
ค่ะ
สิ่งที่จะเกิดขึ้น โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวเลย
อืมอืม
ว่าทิศดอกท้อของเราหายหรือของคนในบ้านหายคือ ความ คิดไม่ค่อยลงรอยกัน อันนี้แบบเบื้องต้นเลย
อืม
นึกออกไหม
ค่ะ
คือคุยอะไรกันก็แบบเหมือนกับคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง
มันหงุดหงิดหัวใจ
อยู่ในบ้านเดียวกันนี่แหละ
ขัดใจตลอดเลย
แต่จะคุยกันอะไรก็เหมือนกับ
เข้าไม่เข้าหู
อะไรประมาณนี้นะ
คำง่ายๆไม่ได้มีอะไรเลยแต่อีกคนนึงฟังแล้วฉุน
เออ อ่าอ่า
ต้องให้สนิทช่วยแปลอะไรประมาณนี้
เข้าค่าซีว่าวจังซีอย่างนี้เหรอ อ่ะ
แล้วถ้าเกิดแบบรุนแรงมากขึ้นก็เป็นเรื่องของ ไม่ค่อยอยู่บ้าน
ฮะ
คือพอคุยไม่รู้เรื่องมักจะมีคนที่แบบจะไม่ค่อยอยากอยู่บ้านไงนึกออกไหม
ไปละ
อ่า
จะไม่ค่อยอยากอยู่บ้านกัน
ไปทำอะไร
ก็ขอให้ออกจากบ้านให้ได้ก่อน
ไปไหน
ก็ไปไหนก็ได้ก็ไปแบบเรื่อยเปื่อยไปให้สบายใจอ่ะคือฉัน
สบายใจเขา
หยำเป
อ่า อ่า
จะไม่อยากอยู่บ้านอ่ะคืออยากจะออกไปอยู่นอกบ้าน
อย่าไปอยู่สนามหญ้าหน้าบ้านคนอื่น
หรืออยากจะไปอยู่บ้านคนอื่น
ครับ
อะไรประมาณนี้
อืม
ที่รุนแรงมากสุดก็เป็นเรื่องของ เรียกอะไรนะ
มือที่สามเหรอ
มือที่สาม
อ่า
ก็จะเกิดเหตุเรื่องมือที่สามขึ้นมานะ แล้วก็ถ้าเกิดแบบรุนแรงก็คือเหมือนขั้นที่เรียกว่าอะไรนะ ขาดจากกัน
อย่าเยอะแยก
แยกทางกันอะไรเงี้ยประมาณนี้
เลิก โอ้
เพราะนั้นอย่าลืมว่าทิศดอกท้อเนี่ยเรียกว่าอย่างที่คุณแตงบอกเป็นทิศของความรักความสัมพันธ์ของคนในครอบครัว
ค่ะ
ถ้าเราสงวนทิศพวกนี้ไว้ให้อยู่กับบ้านได้เนี่ย ก็หมายความว่า ความรักความสัมพันธ์ความเข้าใจกันความห่วงใยกันเนี่ยมันก็เกิดขึ้นกับครอบครัวตลอดเวลา
ครับ
อืมอืม
เราก็จะแบบ ดำเนินชีวิตได้อย่างสุขสบาย
ค่ะ
อืม
แต่ถ้าเกิดทิศดอกท้อของท่านเสียหาย มีการแก้ได้แบบทางฮวงจุ้ยไม่ยาก บอกเลยว่าไม่ยาก
ไม่มีผล ค่ะ
แต่ผลเสียหายเนี่ยมันรุนแรง
อ่า
นั้นเพราะฉะนั้น การแก้ไขเรื่องของภาวะดอกท้อก็เหมือนกับว่าเมื่อทิศนั้นแหว่งหายไปเราก็ใช้อะไรนะคุณแตง
ก็ใช้เหรียญแก้แหว่ง
ใช่เหรียญแก้วแหว่งไง
เหรียญแก้แหว่ง
หรือวางราศีที่หายไป
อ่าใช่
ถ้าทิศนั้นเป็นตรงกับราศีใดเราก็เอาเพชรราศีนั่นแหละ
เอาเอาราศีไปตั้งแต่ไปตั้งกำกับไว้ก่อน
ไปตั้งไว้ แค่นั้นเอง นั้น
วางหินนี้
อืม
นะ
แล้วแต่เรามีตั้งหลายวิธี
ใช่เพราะฉะนั้นท่านที่
ใช่
สามารถวัดทิศบ้านเองได้
ครับ
ค่ะ
คุณก็ไปวัดดู
ค่ะ
นะว่าเอ๊ะที่ผ่านมาทำไมเราอยู่ในบ้านแล้วถึงคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง
อืม
เหมือนรู้ความแต่ไม่เข้าใจ <laughs> ประมาณนี้นะ
อ่า
คุณก็ไปเอา
พูดถูกแต่ก็ผิด
พูดถูกก็เป็นผิดคุณก็เอาเข็มทิศไปวัดดูเลยว่าทิศไหนมันเสียหายมากก็คืออย่างที่เราบอกก็คือ N2
อืม
นะ E2 S2 W2 แล้วคุณก็ดำเนินการแก้ไขโดยการติดเหรียญจีนเลย แล้วก็ตั้งราศีไปกำกับไว้แค่นี้เอง
ค่ะ
นะความสัมพันธ์ความเข้าใจกันในครอบครัวมันก็จะเกิดขึ้นมาเองโดยอัตโนมัติ
อืม
ครับ
เรามีตัวอย่างเรื่องนี้มาจริงๆก็คือได้รับการรายงาน
อืม ครับ
ว่ามีครอบครัวหนึ่งจริงแล้วเนี่ยลูกชายของตนเองเนี่ยเป็นเด็กดีเรียนจบมาจากต่างเมืองนอกเมืองนาเลยแหละแล้วก็มาทำงานดี งานธนาคารอะไรก็แล้วแต่คือให้ความภาคภูมิใจแก่
ครับ อืม
ครอบครัว
ครอบครัว
อืม
ทีนี้ก็อย่างที่บอกว่าเวลาที่เขาไม่ดีหรือดีเนี่ยมันก็คืออยู่ที่บ้าน
ครับ
มันขึ้นอยู่กับบ้านปรากฏว่าจริงๆแล้วบ้านเนี้ยมันรอวันเนื่องจากว่าทิศตะวันออกเนี่ยที่เป็นทิศดอกท้อเมื่อกี้ที่ลุงบอก
ครับ
ของคนราศีปีหนู
เสือ
ตะวันออก
ตะวันออกก็เสือม้าหมา
เสือม้าหมา
แต่ถ้าหนูก็เป็นทิศตะวันตก
อืม
ทิศตะวันตก
อืม
มีทิศเนี้ยแหละทิศดอกท้อของคนราศีปีหนู
อ่า
ปี
มังกรลิง
มังกรแล้วก็มีลิงใช่ไหม
ครับ
เขาก็ไม่ได้สังเกตว่าจริงๆแล้วมันมีห้องน้ำอยู่ใน
ทิศนี้
ชุดนี้
ทิศนี้ มันรอวัน
ครับ
พอถึงวันหนึ่งเนี่ยหนูก็ไม่รู้ว่ามันชงหรืออะไรหรือว่ามันเอิญ ปีหนู
อ่า
หรืออะไรก็แล้วแต่ แวบเดียวเองก็คือลูกชายเขาเนี่ยเผลอเพียงแค่ว่าไปงานเลี้ยงกับเพื่อนกับฝูงบังเอิญก็เอาตัวเองไม่เคยกินเหล้าเมายาบังเอิญเพื่อนก็เอ้ยอย่างนี้
อืม
หลังจากนั้นเสียหายเลยค่ะก็คือติด แบบว่าติดเพื่อนไปในมุมนี้กลับบ้านดึกไม่กลับบ้านนู่นนี่นี่นั่นเสียงานเสียการตื่นสายไปรวมไปถึงมีการเสียหายเรื่องทางเพศด้วย
อืม
ที่เขาก็จะเป็นเรื่องเป็นราวกันไปอะไรอย่างนี้ก็ปรากฏว่าอ๋อพอมาตรวจดูแล้วเขาบอกว่าจริง อย่างตำราว่าไว้เลยว่าอ๋อเขามีความเสียหายทาง ทิศนี้
ใช่
นี่อันนี้คือเกิดเรื่องจริงเขาก็เล่าให้กันฟังเหมือนกันนี่เขาบอกว่าก็ต้องแก้ไขไปรู้ป่ะเขาแก้ไขยังไงย้ายบ้านเลยนะ
ครับ
อ่า
เพราะว่ามันแก้ไขไม่ได้ ทิศที่บอกว่าทิศเสียหาย
เพราะบางบ้านเนี่ยทิศมันแหว่งบ้านแหว่งเยอะ
ครับ อืม
แล้วก็คือเรื่องของเรื่องพอบอกว่าเป็นเรื่องเป็นราวอันนี้กลายเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตเสร็จปุ๊บเขาก็เลยเหมือนกับโอ้ย้ายหนีไปที่อื่นดีกว่าแล้วก็เคลียร์บ้านทำบ้านให้เป็นสี่เหลี่ยมชีวิตมันก็กลับมาดีขึ้นคลี่คลายอะไรอะไรมากขึ้นถามว่าไอ้ที่เพ้อพลั้งพลาดไปอะไรเงี้ยเขาก็บอกเขาก็รู้ตัวนะแต่ว่ามันพลาดไปอย่างเงี้ย
อืม อืม
วันนี้ก็กลับมาแก้ไขได้ด้วยฮวงจุ้ยอะค่ะทุกคน
ครับ
ครับ
ปิดท้ายใช่ไหม ด้วย
ฮวงจุ้ยในใจ
แห่งเตาหมวกด
ฮวงจุ้ยของท่านอาจารย์หมานะครับ
ำยาวหรือสั้นวันนี้
กลาง
โอเค
ๆในการสร้างเก้าอี้หรือม้านั่ง เราต้องสร้างให้มีความเหมาะสมกับคนนั่ง มิใช่ทำคนนั่งให้เหมาะสมกับเก้าอี้
ชัดเจนนะอันนี้เป็นหลัก ของปราชญ์
ครับ
ไม่ได้พูดถึงเก้าอี้อันนี้มันแค่เปรียบเลยใช่ไหมคะ
อ่าใช่
แต่ทำอะไรก็ให้มันเหมาะสมกับตัว
ใช่
ดู หนังหน้าตัวเองอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ดูศักยภาพดูหลายอย่าง
พี่ขอโทษที่ใช้คำผิด
เออ
คือความเป็นเราให้มันเหมาะสมเรา
เออ ใช่ใช่ ก็เหมือนกับท่านอาจารย์เวลาที่มาตรวจฮวงจุ้ย คือบางคนดู รับอรุณยามเช้าที่ฟังจากอาจารย์แล้วไปทำตามเนี่ยบางทีมันไม่ใช่การแก้เคล็ดของคุณ
ไม่ได้ อืม
มันเป็นการแก้เคล็ดของ
บ้านนั้น
บ้านนั้นอืม
บ้านนั้น นั่นคือการทำเก้าอี้ให้บ้านนั้นอาจารย์ทำเก้าอี้ให้บ้านนั้นอยู่
อ๋อ
อืม
นะครับ ฉะนั้นเก้าอี้ของคุณเนี่ยต้องเชิญอาจารย์มา เพื่อจะดูว่าคุณต้องนั่งแบบไหนทำอะไรยังไง
รับน้ำหนักแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยโอเค
ใช่ นะครับ
อ่าฮะ
ดังนั้นของใครของมัน
จ้ะ
จะดีที่สุด
โอ้ดีเยี่ยมเลยเข้าใจความหมายที่คุณแตงพูดไหมคะ
ครับ ครับ
ตบมือหน่อย <laughs>
ปรบมือหน่อยค่ะ ก็เป็นเรื่องราวสาระความรู้นะจากเราสามคนสามประสานเริ่มตั้งแต่เรื่องเล่านะ
ครับ
ก็เป็นเรื่องสาระและ
เออ
จบก็ด้วยสาระ
ใช่
พีตลอดเลยทีนี้ก็พบกับเราสามคนสามประสานได้ใหม่พรุ่งนี้ในรายการ
อืม ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
วันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ อะไรวะ <laughs>